สรุปหนังสือตลอดชีวิตจะดีหรือร้าย อยู่ที่ว่าคุณคิดอย่างไรในวัย ยี่สิบ เขียนโดย Meg Jay ผู้เขียนนักจิตวิทยาคลินิก ผู้ทำงานกับคนวัย ยี่สิบ กว่ามานานหลายปี สังเกตเห็นรูปแบบซ้ำๆ ที่เกิดขึ้นในกลุ่มคนรุ่นใหม่ หลายคนมีศักยภาพ มีความฝัน แต่กลับเลือกใช้ทศวรรษนี้เป็นเพียงเวลารอ เจกลับมองว่าความคิดแบบนั้นอันตราย เพราะช่วงวัย ยี่สิบ กว่าเป็นทศวรรษชี้ชะตา ที่โอกาสและการตัดสินใจจะสะท้อนผลไปอีกหลายสิบปี แนวคิดหลัก วัย ยี่สิบ กว่ามีค่าสูงสุด เป็นช่วงที่เรามีพลัง ความสามารถในการเรียนรู้ และความยืดหยุ่นในชีวิตมากที่สุด โอกาสไม่รอเรา หลายโอกาสในเรื่องงาน ความรัก และการสร้างตัวตน จะลดลงเมื่ออายุเพิ่มขึ้น ตัวตนเกิดจากการสร้าง ไม่ใช่การค้นหาอย่างเดียว การลงมือทำคือกระบวนการสำคัญในการรู้จักตัวเอง การตัดสินใจในวัยนี้กำหนดเส้นทางชีวิต สิ่งที่เราลงมือหรือไม่ลงมือทำในวัยนี้มีผลยาวนาน สามเสาหลักที่ต้องสร้างในวัย ยี่สิบ กว่า หนึ่ง อาชีพและทักษะ โอกาสต้นทุนต่ำ วัยนี้ยังไม่มีภาระหนักด้านครอบครัวหรือการเงินมาก จึงเหมาะที่สุดสำหรับการลองเส้นทางใหม่ๆ เช่นการเปลี่ยนงาน การย้ายเมือง หรือการเริ่มต้นธุรกิจ การลงทุนในทักษะ ทักษะที่มีค่าคือสินทรัพย์ที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิต การเรียนรู้เรื่องการสื่อสาร การแก้ปัญหาเชิงซับซ้อน การคิดเชิงกลยุทธ์ และความรู้เฉพาะด้าน ล้วนเป็นการลงทุนที่คืนผลระยะยาว สร้างเครือข่ายที่มีคุณค่า เครือข่ายเพื่อนร่วมงาน และผู้ที่เราเชื่อมต่อในช่วงนี้ สามารถเปิดประตูสู่โอกาสในอนาคต การรู้จักผู้คนหลากหลาย ช่วยให้มุมมองกว้างขึ้น และมีโอกาสที่ไม่คาดคิด ไม่รองานในฝันอย่างเดียว แทนที่จะรอให้เจองานที่สมบูรณ์แบบ ให้เริ่มจากงานที่ช่วยพัฒนาเราในทิศทางที่ต้องการ แล้วค่อยต่อยอดไปสู่งานที่ใช่ สอง ความสัมพันธ์ คู่ชีวิตมีอิทธิพลสูง การเลือกคู่ชีวิตมีผลต่อความสุข สุขภาพจิต และความมั่นคงทางการเงินมากกว่าที่คิด การแต่งงานหรือความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม อาจนำไปสู่ปัญหาหนักในอนาคต ความรักไม่ใช่เรื่องโชคชะตาเพียงอย่างเดียว ความเข้ากันได้เกิดจากการเลือกที่มีสติ และการสื่อสารอย่างต่อเนื่อง เราสามารถสร้างและปรับปรุงความสัมพันธ์ได้ อย่ารอจนพร้อมเกินไป การสร้างความสัมพันธ์ต้องใช้เวลา การเริ่มต้นเร็วทำให้มีเวลาปรับตัวเข้าหากัน คุณค่าตนเองคือแม่เหล็กดึงดูด เมื่อเรารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและมีมาตรฐานที่ชัด เราจะเลือกคนที่เหมาะสมและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ได้ สาม ตัวตนและความหมายชีวิต ตัวตนสร้างจากการกระทำซ้ำๆ การทำบางสิ่งอย่างต่อเนื่องจะค่อยๆก่อรูปเป็นตัวตน เช่นหากเรามักตัดสินใจช่วยเหลือผู้อื่น เราจะกลายเป็นคนที่มีภาพลักษณ์และนิสัยของผู้ให้ ไม่ปล่อยให้ชีวิตถูกกำหนดโดยอุบัติเหตุ ถ้าเราไม่กำหนดทิศทางเอง เราอาจถูกสิ่งแวดล้อมและคนรอบข้างพาไปในเส้นทางที่ไม่ต้องการ ประสบการณ์ท้าทายสร้างความมั่นใจ การออกจากเขตสบาย เช่นไปทำงานต่างประเทศ หรือรับผิดชอบโครงการใหญ่ ช่วยให้เราเห็นศักยภาพของตัวเองชัดเจนขึ้น คิดระยะยาว ตัดสินใจโดยมองผลกระทบในอีก ห้าถึงสิบ ปี ไม่ใช่แค่ความสะดวกสบายชั่วคราว ความเชื่อผิดๆที่ควรเลิกในวัย ยี่สิบ กว่า ยังมีเวลาอีกเยอะ เวลาผ่านเร็ว โอกาสบางอย่างจะลดลงเมื่ออายุมากขึ้น เช่นการย้ายงานเปลี่ยนสายอาชีพหรือการย้ายถิ่นฐาน ต้องรู้จักตัวเองก่อนถึงจะเริ่ม การลงมือทำคือวิธีที่ดีที่สุดในการรู้จักตัวเอง เพราะเราจะได้ข้อมูลจริงจากประสบการณ์ ประสบการณ์แย่ๆคือเสียเวลา แม้ประสบการณ์ไม่ดี ก็สอนให้เรารู้ว่าควรหลีกเลี่ยงอะไร และทำให้การตัดสินใจครั้งต่อไปแม่นยำขึ้น วิธีใช้วัย ยี่สิบ กว่าอย่างคุ้มค่า ตั้งเป้าหมายแม้ยังไม่สมบูรณ์ รู้ทิศทางคร่าวๆและปรับตามสถานการณ์ หาที่ปรึกษา เรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์ตรง สร้างทุนทางสังคม รู้จักผู้คนหลากหลายกลุ่ม ที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายชีวิต ลงทุนตั้งแต่เนิ่นๆ ทั้งด้านการเงินและทักษะ ฝึกทนต่อความล้มเหลว มองความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ กรณีศึกษาและบทเรียนจากหนังสือ เคสการงาน ผู้หญิงคนหนึ่งใช้เวลาหลายปี ในงานที่ไม่พัฒนา เธอคิดว่าอายุ สามสิบ ค่อยจริงจัง แต่เมื่อถึงเวลานั้นกลับพบว่าต้องเริ่มจากศูนย์ และโอกาสบางอย่างหายไปแล้ว เคสความสัมพันธ์ ชายหนุ่มที่คบใครแบบไม่จริงจังมานาน พบว่าพออยากเริ่มสร้างครอบครัว เขาไม่มีทักษะการสร้างความสัมพันธ์ลึกซึ้ง และต้องใช้เวลานานกว่าจะปรับตัว เคสตัวตน คนที่เลือกทำสิ่งท้าทายตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม เช่นเริ่มธุรกิจเล็กๆ หรือไปทำงานต่างประเทศ พบว่าพอเข้าสู่วัย สามสิบ เขามีความมั่นใจและเครือข่ายที่แข็งแรง กว่าคนที่เล่นปลอดภัยมาตลอด บทสรุป วัย ยี่สิบ กว่าคือช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดสำหรับการปูพื้นฐานชีวิต ทั้งด้านการงาน ความสัมพันธ์ และตัวตน การเลือกใช้เวลาช่วงนี้อย่างตั้งใจ จะทำให้เรามีความมั่นคง ความสุขและอิสระมากขึ้นในอนาคต เม็กเจฝากข้อคิดว่า อย่าปล่อยให้ทศวรรษนี้ผ่านไปโดยไม่ได้ลงมือสร้างชีวิตที่ต้องการ เพราะสิ่งที่คุณทำในวันนี้ จะเป็นรากฐานที่คุณยืนอยู่ไปอีกหลายสิบปีข้างหน้า